นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คะรุปิจะกิติมันตังมะอาอุโอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคงอธิษฐามิ คาถาบูชาพญาครุฑหลวงพ่อวรา วัดโพธิ์ทองบางมดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง พญาครุฑนะครับ ของวัดโพธิ์ทองนะครับบางมดจอมทองกรุงเทพนะครับ ก็จะมีหลายวัดด้วยกันนะครับ หลายๆคนก็คงบูชาแล้วก็นับถือองค์พญาครุฑอยู่เหมือนกันนะครับ องค์พญาครุฑมีอยู่ที่ใดบ้างนะครับ องค์พญาครุฑมีอยู่ทุกที่นะครับ มีอยู่ทุกที่ทั่วประเทศไทยในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ มีอยู่เกือบทุกที่เลยนะครับ เกี่ยวพันกับคนไทยทุกคนนะครับ องค์พญาครุฑนะครับ สิทธิคริยะในการบูชาพญาครุฑนั้นนะครับ องค์พญาครุฑจะโดดเด่นนะครับ ใครที่บูชาแล้ว อาจจะเสริมในเรื่องของการนะครับ ล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงนะครับ องค์พญาครุฑครับองค์นี้เป็นพญาครุฑของวัดโพธิ์ทองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่นะครับ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดนะครับ สำหรับผู้ที่บูชาพญาครุฑนะครับ องค์พญาครุฑองค์นี้เป็นพญาครุฑของ วัดถ้ำเมืองนะนะครับตามมานะครับ ก็ต่อมานะครับเป็นสื่อนำความเจริญก้าวหน้านะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ สำหรับคนที่บูชาองค์พญาครุฑนะครับ ก็ปกป้องคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยเป็นคงกระพันนะครับ นี่เป็นองค์พญาครุฑของวัด ถ้ำเมืองนะหลวงตาม้านะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับทองระฆังหรือทองเหลืองนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ด้วยนะครับ นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้กับผู้ที่บูชา ตรงนี้อีกเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการนะครับ องค์นี้เป็น องค์พญาครุฑของวัด โพธิ์ทองนะครับ วัดโพธิ์ทองหลวงพ่อวรานะครับ ด้านหลังที่มียันองค์พญาครุฑนะครับ แล้วก็สลักเขียนคำว่าวัดโพธิ์ทองด้วยนะครับ เป็นยันขององค์พญาครุฑนะครับ สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเขี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้ากล้ำกายเข้าใกล้นะครับ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑ เป็นที่สุดนะครับ รุ่นรวยประกาศสิทธิ์ของวัดโพธิ์ทองนะครับ สวยงามและสง่างามมากเลยนะครับ และนี่ก็เป็นคาถาอีกบทหนึ่งนะครับคาถาของพญาองค์พญาครุฑนะครับ องค์นี้ก็เป็นพญาครุฑของวัดโพธิ์ทองเหมือนกันองค์จิ๋วครับ จะมีห่วงด้วยนะครับที่หัวครับองค์จิ๋ว ทั้งสองรุ่นนี้ เป็นคนละรุ่นกันนะครับ ลักษณะ จะต่างกันนะครับ ด้านหลังก็จะต่างกันเหมือนกันนะครับสองรุ่นนะครับ ต่างกัน และนี่ก็เป็นคาถาบทสวดของอินเดียนะครับ บทสวดของอินเดีย ด้านหลังขององค์พญาครุฑองค์จิ๋วนะครับจะมีสัญลักษณ์ของ ครองราชย์นะครับของการครองราชย์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ทั้งสองรุ่น สามองค์นี้ได้รับแจกมานะครับไปกราบหลวงพ่อวราหลวงพ่อวราแจกมานะครับแล้วก็เล่นกิจกรรมกับกลุ่มนะครับของวัดโพธิ์ทองด้วยนะครับ ครับผมอีกองค์นะครับก็เป็นองค์พญาครุฑนะครับของเหรียญบาทเหรียญ1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับองค์นี้ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่บุญวัดบ้านหมักหมี่นะครับ โค้ด86นะครับ เป็นด้านหนึ่งก็จะเป็นองค์ศรีพ่อรัชกาลที่ 9 นะครับ อีกชิ้นก็จะเป็นของทนสิทธิ์ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นเล็บครุฑนะครับ อาจจะมีสีขาวสีดำแล้วก็ ผมเอาทองคำ แท้นะครับทองคำเปลวแท้ 100% นะครับแปะด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นของทนสิทธิ์ของที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเรียกว่า เล็บครุฑนะครับเป็นเล็บครุฑนะครับ มีความต่อเนื่องเกี่ยวกับโชคลาภเรียกทรัพย์นะครับเป็นเมตตามหานิยมเหมือนกันนะครับ ของทนสิทธิ์ และ ต่อมานะครับเป็นของที่อยู่คู่คนไทยนะครับก็คือ องค์พญาครุฑที่อยู่ในกระเป๋าตังเรานั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์10แบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันนะครับซึ่งทุกคนต้องมีพกติดตัวนะครับต้องมีติดตัวนะครับยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ องค์พญาครุฑรัฐบาลไทยใช้จ่ายได้ตามกฎหมายนะครับ เหมาะที่พกติดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปพูดเลยว่าเกิดปีมะโรงปีเกิดวันเสาร์พกพญาครุฑไม่ได้ พกได้ครับ เป็นสิทธิกริยะแห่งความร่ำรวยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะครับองค์พญาครุฑนะครับ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย นะครับดังนั้นทุกคนสามารถที่จะพกแล้วก็ มีติดตัวได้ตลอดนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ